มานั่งล้อมวงมานั่งล้อมวง เชิญฟังสิ เชิญฟังสิครูมีนิทานจะเล่าให้ฟังครูมีนิทานจะเล่าให้ฟัง ฟังดีดีฟังดีดีสวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้ครูตุ๊กมีนิทานสนุกสนุกมาฝากเด็กๆกันอีกแล้วนะคะเด็กๆอยากฟังไหมเอ่ยใครอยากฟังนะคะยกมือขึ้นเลยค่ะ โอเคค่ะงั้นเราไปฟังนิทานกันเลยนะคะ นิทานเรื่องฉันชอบกินไอศกรีม เรื่องน้านกฮูกภาพสติมัยหงส์วิสุทธิกุล ฉันชอบกินไอศกรีมเพื่อนของฉันก็ชอบกินไอศกรีม ทายสิว่าสิงโตชอบกินไอศกรีมรสอะไรเอ่ย แฮ่หอมหวานเย็นลิ้นกินแล้วชื่นใจ ไอศกรีมรสสตรอเบอรี่ไงล่ะ ทายสิว่าหมาจิ้งจอกชอบกินไอศกรีมรสอะไรเอ่ย อุ๊ย หอมหวานเย็นลิ้นกินแล้วชื่นใจ ไอศกรีมรสลิ้นจี่ไงล่ะทายสิว่า ฮิปโปชอบกินไอศกรีมรสอะไรเอ่ย อ่า หอมหวานเย็นลิ้นกินแล้วชื่นใจ ไอศกรีมรสมะม่วงไงล่ะ ทายสิว่า ยีราฟชอบกินไอศกรีมรสอะไรเอ่ย อือหอมหวานเย็นลิ้นกินแล้วชื่นใจ ไอศกรีมรสแตงโมไงล่ะ ทายสิว่า จระเข้ชอบกินไอศกรีมรสอะไรเอ่ย อ้ำ หอมหวานเย็นลิ้นกินแล้วชื่นใจ ไอศกรีมรสส้มไงล่ะ ทายสิว่า เม่นชอบกินไอศกรีมรสอะไรเอ่ยอืม หอมหวานเย็นลิ้น กินแล้วชื่นใจไอศกรีมรสทุเรียนไงล่ะ ทายสิว่ากอริลลาชอบกินไอศกรีมรสอะไรเอ่ยอืมหอมหวานเย็นลิ้นกินแล้วชื่นใจไอศกรีมรสกล้วยไงล่ะ ทายสิว่า ช้างชอบกินไอศกรีมรสอะไรเอ่ย อืม หอมหวานเย็นลิ้น กินแล้วชื่นใจ ไอศกรีมรสสับปะรดไงล่ะ ทายสิว่า ฉันชอบกินไอศกรีมรสอะไรเอ่ย นกฮูกชอบกินไอศกรีมทุกรสเลยนะสิ พวกเราชอบกินไอศกรีม ไอศกรีมอร่อยอร่อย หอมหวาน เย็นลิ้น กินแล้วสุขใจ นิทานก็จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆ เป็นยังไงคะ สนุกใช่ไหมล่ะคะ อ่า ถ้าสนุกนะเด็กๆต้องตอบคำถามได้แน่ๆเลย ครูตุ๊กจะถามแล้วนะคะ ในนิทานนะคะ มีสัตว์อะไรบ้างเอ่ย ใครตอบได้ยกมือเลยค่ะ อ่า ยีราฟ อะไรอีกคะ สิงโต อะไรอีกนะ คิดเลยค่ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ่า ถูกต้องค่ะ นกฮูกค่ะ มีอะไรอีกนะ ตัวใหญ่ๆค่ะเด็กๆ ช้าง แล้วตัวอะไรอีกคะ ที่มันชอบร้องเจี๊ยกเจี๊ยกอะค่ะ ตัวอะไรคะ ลิงนั่นเอง เก่งมากเลย อีกคำถามหนึ่งนะคะ อ่า มีไอศกรีมรสอะไรบ้างเอ่ย ถูกต้องค่ะ รสแตงโม รสอะไรอีกคะเด็กๆ รสสตรอเบอรี่ มีอะไรอีกคะ ใครตอบได้ตอบเลย รสทุเรียน มีอะไรอีกคะ รสลิ้นจี่ และก็รสอะไรนะ มะม่วง เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆเก่งทุกคนเลย เอาละค่ะ ไว้คราวหน้านะคะ ครูตุ๊กจะเล่านิทานให้เด็กๆฟังอีก แต่วันนี้นะคะ ครูตุ๊กมีใบงาน มาฝากเด็กๆอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปดูใบงานกันเลยนะคะ เรามาดูใบงานกันเลยค่ะเด็กๆ อ่า คำสั่งเขาบอกว่าให้เด็กๆโยงเส้นภาพสัตว์ที่เหมือนกันใช่ไหมคะ เด็กๆดูเลยค่ะ ภาพแรกคือตัวอะไรเอ่ยคะ อ่า แมลงเต่าทองนั่นเอง เด็กๆดูซิ แมลงเต่าทองอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนเอ่ย ถ้าเจอแล้วเด็กๆก็ลากเส้นไปหาเขาเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ต่อไปภาพที่สองคืออะไรคะ ไก่ใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆก็ลากเลยค่ะ ถ้าใครเจอไก่อีกหนึ่งตัวแล้ว ต่อไปภาพอะไรคะ นกนั่นเอง อ่า เด็กๆก็โยงมาเลยค่ะ ตัวต่อไปมีปีกตัวอะไรคะตัวนี้ ผีเสื้อ อ่า โยงไปเลยค่ะ สุดท้ายอะไรคะเด็กๆ แมลงปอ อ่า เด็กๆโยงมาเลยค่ะ อ่า ใครทำเสร็จแล้วคะ เก่งมากเลย แล้วอย่าลืมนะคะ เด็กๆอย่าลืมส่งงานให้ครูตุ๊กได้ชมทางไลน์นะคะ สำหรับวันนี้ครูตุ๊กขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ